ตรงเนี้ยนะคะ
นี่อะไรอ่ะ
คือ คืออะไรจ๊ะ
เพิ่มเลือดมะละกอ
ไม่จริงคือใช่เหรอ
บำรุงโลหิตเนาะ
บำรุง
บำรุงเลือด
โอ้โหสุดข่าว
มันกินแค่ช่วงบ่ายใช่ไหมก่อนจะจะอาก็
อาหารตัวนี้นะคะ เราจะกิน 10โมงเช้าถึงบ่ายสองนะคะ เป็นอาหารสด ไม่ผ่านไฟนะคะ อาหารตัวนี้บำรุงเลือดเนี่ย อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง 30มิลลิลิตรนะคะ มันสามารถเก็บไว้ได้ถ้ามันเกิน ถ้ามันใช้จนเหลือเขาจะเก็บไว้แล้วเขาก็จะดึงขึ้นมาเหมือน reserve นะคะ มันเป็นสารอาหารสารสำคัญที่ร่างกายขาดไม่ได้ แต่ไม่ได้ต้องการทุกวันนะคะเราจะกินวันเว้นวันหรือสัปดาห์ละวัน หรือไม่ได้จริง ๆ เดือนละครั้งก็ได้ แต่ว่าผลของการที่ห่างเกินไปก็จะทำให้เราเป็นโรคคุมเลือดที่ไม่มีคุณค่าดีเท่าไหร่นักคุณสมบัติของเลือดก็จะด้อยลงจางลงนะคะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย
อืม
ที่อาการนำมาใช้เนี่ยเนื่องจากว่าดูแลน้องพงษ์ช่างเทคนิคศีรษะอโศกนะคะที่มีลูกน้อยสองคนน่ะ
อ๋อ ค่ะ
ช่วงที่เขาผ่าตัดอ่า <coughs> แล้วอยู่ในระหว่างผ่าตัดเสร็จแล้วเขาก็ให้
ให้นมเหรอคะ
ให้คีโมนะคะผู้ชายนะคะน้องผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
ที่ที่อุ้มมาตัวเล็กๆเมื่อเช้า
ผู้ชายที่ไปดูเครื่องเสียงให้เรา
โอ้ตัวเล็กๆนั่นเหรอ
พอเขาจะให้คีโมเนี่ยปรากฏว่าไปตรวจเลือดเลือดมันไม่ผ่านนะคะพอเลือดไม่ผ่านเรา
ไม่ สามีเขา
search เจอนะคะ แล้วเจอหมอไทยหลายหมอ ที่เดี๋ยวก็ทำชานี่มั่ง ที่เดี๋ยวก็ปั่นมะละกอบ้างมะเขือพวงบ้าง เราเลย mix เพราะว่าเรามีนะคะ ที่อากาเพิ่มมาก็คืออันนี้บำรุงน้ำเหลืองนะคะ
ภูขาว
จ้าเสร็จแล้วตัวจิงจูฉ่ายพอ
จริงผู้ชาย
search เข้าไปเนี่ยมันเหมือนอ่ามันทำให้เซลล์มะเร็งมันแข็งแรงและสู้กับมะเร็งได้นะคะ
ฟอกเลือด
เราก็เลย
ทำให้เซลล์แข็งแรงสู้กับมะเร็ง
ทำให้เซลล์เราแข็งแรง
เซลล์แข็งแรงเราเนี่ยมันสู้กับเซลล์มะเร็งได้นะคะ
เออ เซลล์มะเร็งแข็งแรง
เออเซลล์มะเร็งแข็งแรง
เซลล์ดีก่อน
สาธุ
จิ้งจูไฉ
อ่า อันนี้อากาก็คิดว่าพวกเรามีหลายคนนะคะ
ข้าว
พวกเราก็น่าจะกินได้
กลิ่นนี่นะ
อืม ข้าว
ใช่
อ่าอายุยี่โมมี่เห็นอ่าใบมะละกอแล้วก็
อ่าอ่าขนาดเล็กนิด
เอ๊ะหายไปไหนวะเออ
เห็นเห็นเขาต้มใบมะละกอเวลาคนเป็นมะเร็งเขาก็ต้มใบมะละกอกินใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะต้องต้องถามปนดน่ะไอไอตัวอะไรนะที่มัน
ปาเปนเอนไซม์
อาปาเป็นมันจะไปตัดตัดตัดพวก
ตัด
อ่า
มันจะกัด
วงจร
โปรตีนที่ว่าโปรตีนหนักๆเวลากินเข้าไปมันย่อยไม่ได้นะคะ
มันจะ ใช้มันย่อยโปรตีนครับ
ไม่
เป็น
เออ
อร่อยเหมือนแกง
เอนไซม์
อันนี้
แคนั้นยุยี่
อากาคิดว่าพวกเราน่าจะทนไม่ได้ในกลิ่นของเขาในรสของเขา อากาก็เลยช่วยนะคะ
เอาทั้งเปลือกเลยเหรอคะอา
จ้า
กัดมันในลำไส้ด้วย
ช่วย ค่ะ
โอ้โห
มะละกอต้องต้องหามหามอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าดิบก็ได้ห่ามก็ได้
ถ้าหามันจะช่วยความหวาน
ถ้าถ้าปกติแล้วอากาจะ
ดิบ
อันนี้ให้คลุกคลิกนะคะ ปกติแล้วอากาจะอ่าเอาสับปะรดใส่ไปด้วยนะคะ บางคนไม่ไหวจริง ๆ ถ้าอยากจะใส่
น้ำผึ้ง
มะม่วงสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ทำให้น้องพงนะคะ อากาเพรียวนะ
ค่ะ
แป๊บเดียว 30มลอากาให้เขากินบ่ายโมงตรง เขากินสามวันไปตรวจเลือดเลือดผ่านเขาก็เข้าคีโม
อื
นะคะ
ม
อันนี้ที่ช่วยที่ช่วยเนาะ
ใส่น้ำผึ้งได้ไหมคะ
ไม่ใส่อะไรเลยค่ะ
มะละกอช่วยเนี่ย ตอนนี้ใช้มะละกอสุกช่วยเนี่ย
แต่ว่า พวกเราลอง search เข้าไปดูนะ นายแพทย์สัน
อ๋อ
ใจยอดศิลป์
อ๋อหมอสัน
ที่อยู่เวลเนสวีแคร์ดีแคร์มวกเหล็ก ท่านจะให้เอาใบผักร้อยชนิด
อืมดิฉันมากเลย
หยิบมาอย่างละใบละใบใบแค่นี้นะคะ ครบร้อยใบปุ๊บปั่นเอาแค่น้ำมันนะคะสามสิบมิลลิลิตรท่านให้ทานสัปดาห์ละครั้งนะคะมื้อนี้แหละ
อืม
หนูเคยทำทาน อันนี้เว้นวันเว้นวันได้ สัปดาห์ละครั้งได้ใช่ไหม
อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
มัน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 ไม่ขับทิ้ง
โอ้
มันมันเก็บไว้ มันเก็บไว้ใช้
อาทิตย์ละครั้ง
อืมดึงกลับมาใช้ได้
มะเร็งหายเลยนะ
ต้องกินแล้ว เปลี่ยนเป็นอะไรที่ที่อะไรอะไรจริง
ควร
ค่ะ
ควร
แต่มะละกอ.